แสงแดดยามเช้าส่องผ่านเรือนยอดไม้สูงใหญ่ในหมู่บ้านแม่คำปอง ชายหนุ่มรูปร่างสันทัด ผิวกร้านแดดกำลังแบกจอบเดินออกจากเรือนหลังน้อย พร้อมย่ามผ้าใบเก่าใบหนึ่ง แม่ครับ ผมออกไปหาของป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาช่วงบ่ายๆนะ เสียงของคำหนึ่ง หนุ่มวัย20ปลายๆกล่าวขึ้น หญิงชราวัย60กว่า เดินออกมาที่บันไดเรือน เธอสวมเสื้อแขนยาวสีซีด หมวกผ้าทอมือปิดศีรษะ อย่าไปไกลนักนะลูก ป่าแถบนั้นมันลึก เดี๋ยวเจ้าจะหลง คำหนึ่งหัวเราะเบาๆ โธ่แม่ ผมเดินแถวนั้นจนหลับตาก็รู้ทางได้แล้ว สบายใจเถอะครับ แม่พยักหน้าอย่างอ่อนโยน อย่าลืมกลับมาทานข้าวเย็นกับแม่นะลูก ได้ครับ เขาขานรับก่อนจะมุ่งหน้าเข้าป่า ป่าในฤดูแล้งยังเขียวครึ้ม แม้จะไม่มีฝนมาหลายวัน ใบไม้แห้งปลิวอยู่ตามทางเดินแคบ คำหนึ่งเดินผ่านเนินเขา ข้ามลำธารและเลาะโขดหินด้วยความชำนาญ เขามาหาไม้หินที่พวกพ่อค้าจากเมืองหลวงต้องการ นั่นคือรายได้ก้อนโตที่เขาหวังจะใช้สร้างบ้านใหม่ให้แม่ เสียงนกป่าและลมพัดเบาๆ กลบความเงียบ เขาเดินลึกเข้าไปทุกที กระทั่งผ่านกอไผ่แล้วรู้สึกเหมือนบางอย่างเปลี่ยนไป เอ ทางนี้ เมื่อก่อนมันไม่มีทางแยกนี่นา คำหนึ่งพึมพำ เบื้องหน้ามีทางเล็กๆ คล้ายถูกเหยียบย่ำไว้ แต่ไม่ค่อยมีใครเดิน คำหนึ่งลังเล แต่ใจก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทำให้เขาก้าวเท้าเข้าไป เสียงฝีเท้าแห้ง กรอบเบาๆ ดังขึ้นจากอีกด้านของดงไผ่ คำหนึ่งหยุดเดิน แล้วแอบอยู่หลังต้นไม้ เขาเห็นหญิงสาว5คนในชุดพื้นเมือง ผิวผ่อง ดวงหน้าอ่อนโยน ต่างถือใบไม้ประหลาดในมือ ใบไม้รูปหัวใจ มีแสงเรืองรองนวลๆ ใครกัน ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย คำหนึ่งกระซิบกับตนเอง หญิงสาวเดินเรียงกันไปอย่างเงียบงัน ราวกับเป็นขบวนแห่ไร้เสียง จนถึงโขดหินใหญ่ นางทั้งห้าต่างพากันหยุด พลางนำใบไม้ไปซุกไว้ตามโพรงหิน กอไม้ หรือหลืบดิน คำหนึ่งขยับตัวอย่างระมัดระวัง เขาเฝ้ามองพวกนางเดินลับหายไป อีกด้านของเนิน ก่อนจะรีบตรงไปยังจุดที่หญิงคนหนึ่งซ่อนใบไม้ไว้ ขอลองดูหน่อยเถอะ เขาคลำจนเจอใบไม้ที่ยังอุ่นอยู่ในโพรง เขาพลิกมันไปมา ใบไม้เรืองแสงอ่อน เหมือนจะมีชีวิต ครึ่งชั่วยามผ่านไป หญิงสาวกลับมา พวกนางเดินไปตามจุดที่ซ่อนใบไม้ไว้ แล้วค่อยๆเดินหายเข้าไปในม่านหมอกขาวจางๆ แต่หญิงคนหนึ่งกลับยืนลังเล สายตาเธอสอดส่าย พลางทำท่าร้อนรน ใบไม้ของเราหายไปไหนกันนะ น้ำเสียงเธอเบาราวลม คำหนึ่งรู้สึกผิดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เขาค่อยๆเดินออกจากพุ่มไม้ที่หลบอยู่ พลางยื่นใบไม้คืนให้นาง ผมขอโทษนะครับ ผมแค่อยากรู้ว่าคุณเป็นใครมาจากที่ไหน หญิงสาวชะงัก สีหน้าของเธอแปลกใจ แต่ไม่โกรธ เจ้าคือผู้ใดกัน ผมชื่อคำนึง เป็นชาวบ้านแถวนี้ ผมเห็นพวกคุณเดินเข้าไปในที่ไหนสักแห่ง เลยอยากรู้ อยากเห็น หญิงสาวนิ่งไปสักพัก ก่อนจะเอื้อนเอ่ยว่า เจ้าจะตามข้าไปหรือ คำนึงพยักหน้าเร็วทันที เจ้ากล้าตามไปในดินแดนที่ไม่มีใครกลับออกมาได้หรือ เธอถามย้ำอีกที ถ้ามันมีคุณอยู่ ผมก็กล้าครับ หญิงสาวสบตาเขาแล้วพยักหน้าเบาๆ เช่นนั้นจงตามข้ามา แต่จงอย่าพูดเท็จแม้แต่เพียงคำเดียว ม่านหมอกจางๆกั้นระหว่างโลกสองใบ คำหนึ่งเดินตามหญิงสาวไป มือเขายังกำใบไม้นั้นไว้แน่น เสียงในป่าเงียบสนิท กลิ่นอากาศเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่กลิ่นป่าดิบ แต่เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายดอกไม้ป่าและดินชื้น พวกเขาเดินผ่านแนวไผ่จนถึงลานกว้างที่มีรั้วไม้ไผ่สูงใหญ่ เบื้องหน้าเป็นหมู่บ้านเงียบสงบ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีเสียงสัตว์เลี้ยง ไม่มีแม้แต่เสียงพูดคุย มีเพียงหญิงสาวในชุดพื้นเมือง เดินไปมาอย่างสงบ ทุกคนต่างยิ้มให้หญิงสาวที่คำนึงเดินตาม เขาเป็นใครกัน หญิงคนหนึ่งถามเสียงเบา เขาคือชายจากโลกนอกผู้รักษาวาจาสัตย์ หญิงคนนั้นพยักหน้าเบาๆ แล้วจากไปอย่างเงียบงัน หญิงสาวพาคำหนึ่งมาถึงเรือนไม้หลังหนึ่ง ใต้ถุนโล่งและสะอาด ด้านบนมีหญิงชรานั่งทอผ้าอยู่ แม่จ๊ะ เขาคือผู้ช่วยข้าตามหาสิ่งสำคัญ ข้าอยากให้เขาอยู่กับเรา หญิงชราเงยหน้าขึ้นมองคำหนึ่ง ดวงตาของนางเหมือนส่องทะลุเข้าไปในใจของเขา ชายหนุ่ม หากเจ้าคิดจะอยู่ที่นี่ จงสัญญาว่าจะไม่พูดเท็จแม้แต่เพียงคำเดียว เพราะที่นี่คือลับแล ดินแดนแห่งวาจาสัตย์ คำหนึ่งก้มศีรษะอย่างจริงใจ ผมสัญญาครับ คืนนั้น ดวงจันทร์เต็มดวงสาดแสงลงบนลานบ้าน คำหนึ่งนั่งเคียงหญิงสาวที่เขายังไม่รู้แม้กระทั่งชื่อ ข้าชื่ออัญชัน เธอกล่าว ชื่อคุณเพราะเหมือนดอกไม้เลยนะครับ เจ้าเองก็เหมือนคนในเมืองของเรามากกว่าที่คิด ผมเป็นคนธรรมดาครับ แต่รู้สึกโชคดีที่ได้มาเจอคุณและที่นี่ อัญชันยิ้มเบาๆ ก่อนจะกล่าวว่า เจ้าคือผู้ถูกเลือก แต่อย่าลืมว่าหากเจ้าผิดสัญญา แม้เพียงครึ่งคำ เมืองนี้จะไม่ต้อนรับเจ้าอีกตลอดกาล คำหนึ่งพยักหน้า ผมจะจำไว้ครับ หญิงสาวยิ้มบางๆ ส่วนเจ้าชื่อคำนึงใช่หรือไม่ ครับ ผมมาจากหมู่บ้านแม่คำปอง ผมเคยได้ยินเรื่องเมืองลับแล แต่ไม่คิดว่าจะมีอยู่จริง เจ้ามาถึงแล้วก็จงตั้งมั่นใจเถิด เมืองนี้จะเปิดใจให้เจ้าก็ต่อเมื่อเจ้าอยู่ด้วยความสัตย์จริงเท่านั้น เมืองลับแลดูเหมือนเป็นหมู่บ้านธรรมดา แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือบรรยากาศแห่งความเงียบที่สงบลึก ไม่มีเสียงบ่น ไม่มีคำหยาบ ไม่มีการทะเลาะ ทำไมที่นี่ไม่มีผู้ชายเลยล่ะครับ เพราะผู้ชายส่วนมากไม่รักษาคำพูด หญิงชราซึ่งเป็นแม่ของอัญชันตอบ พลางยืนเด็ดผักอยู่ในสวนหลังบ้าน ที่นี่ผู้ใดพูดเท็จจะถูกขับออกจากเมืองทันที ไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าผู้ใด แม้แต่เรื่องเล็กน้อยเหรอครับ คำนึงสงสัย ใช่ แม้เพียงพูดว่าแม่มาแล้ว ทั้งที่แม่ยังไม่มา ก็ถือว่าผิด คำนึงเงียบไป พลางพยักหน้าอย่างเข้าใจ หลายวันผ่านไป คำนึงเริ่มชินกับวิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวลับแล เขาช่วยอัญชันทำไร่ ทอผ้า เก็บดอกไม้ เขาพบว่าหญิงสาวที่นี่ทุกคนมีความสามารถเก่งรอบด้าน ไม่มีใครนั่งว่าง ทุกคนล้วนขยันขันแข็ง และไม่พูดเกินความจำเป็น เจ้ารู้ไหม ใบไม้ที่เจ้าแอบเก็บไว้นั้น คือใบผ่านแดน ใบผ่านแดน ใช่จ้ะ มันไม่ใช่ใบไม้ธรรมดา แต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ผู้ถือสามารถข้ามระหว่างโลกนอกและเมืองลับแลได้ แล้วคุณทำไมถึงยอมให้ผมตามมาล่ะครับ เพราะข้าเห็นในสายตาเจ้า เจ้าไม่ได้มาด้วยความโลภหรืออยากได้อำนาจ แต่ด้วยความจริงใจ ค่ำคืนหนึ่ง ในลานบ้านใต้แสงจันทร์ คำหนึ่งนั่งเคียงข้างอัญชันที่กำลังทอผ้าอยู่ มันสวยงามกว่าผ้าผืนใดที่เขาเคยเห็น ข้าเคยสงสัยว่าผู้ชายจากโลกนอกจะรู้จักคำว่าซื่อสัตย์หรือไม่ อัญชันพูดเบาๆ ผมเองก็เคยไม่รักษาคำพูดในบางเรื่อง แต่นี่คือโอกาสให้ผมเริ่มต้นใหม่กับคุณที่นี่ อัญชันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเบาๆ ถ้าเจ้าอยู่ที่นี่ได้อย่างซื่อสัตย์ บางทีข้าอาจยอมให้เจ้าครองหัวใจของข้าก็ได้ ข่าวการแต่งงานระหว่างอัญชันกับชายต่างเมืองแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน อัญชัน แน่ใจหรือ หญิงสูงวัยคนหนึ่งถาม ข้าเชื่อเขา อัญชันตอบด้วยสายตาแน่วแน่ พิธีแต่งงานเรียบง่าย จัดในลานกว้างกลางหมู่บ้าน ไม่มีเครื่องเสียง ไม่มีของหรูหรา มีเพียงผ้าขาวม้าผูกมือ และคำสัตย์ต่อกัน คำหนึ่งก้มหน้าลงต่ำ ผมขอสัญญาว่าจะไม่พูดเท็จ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด หญิงชราผู้เป็นแม่ มอบย่ามผ้าให้เขา พร้อมคำพูดสุดท้ายว่า เจ้าจงอย่าลืมวาจานี้ แม้เพียงคำเดียว เจ้าจะถูกลับแลปิดประตูตลอดกาล หลายปีผ่านไป คำหนึ่งและอัญชันมีบุตรชายด้วยกัน เด็กชายหน้าตาน่ารัก ขี้อ้อน และเฉลียวฉลาด คำหนึ่งเริ่มใช้ชีวิตเหมือนชาวลับแลแท้ๆ เขาทำสวน ทอผ้า และอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข วันหนึ่ง อัญชันต้องเดินทางไปในป่าด้านหลัง เพื่อเก็บสมุนไพรกับชาวบ้าน ทิ้งให้คำหนึ่งเลี้ยงลูกชายอยู่บ้าน เด็กชายงอแง เพราะคิดถึงแม่ ร้องไห้ไม่หยุด แม่ แม่อยู่ไหนครับ แม่ คำหนึ่งอุ้มลูกขึ้นมา ลูบหัวเบาๆ แล้วเผลอพูดออกไปว่า แม่มาแล้ว แม่มาแล้วลูก ไม่ต้องร้องนะลูก แม่มาแล้ว ทันใดนั้น เสียงผ้าวูบเบาๆ ดังขึ้นข้างหลัง แม่ของอัญชันยืนอยู่ตรงนั้น สีหน้าเคร่งเครียด เจ้าพูดว่าอะไรนะ คำหนึ่งสะดุ้งตัวสุด หันไป ผมแค่ปลอบลูกเฉยๆครับ เจ้าพูดเท็จ แม้เพียงคำเดียว มันก็คือการหักคำสัตย์ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมแค่กลัวลูกจะร้องจนเป็นไข้ หญิงชราส่ายหน้า เจ้าได้ละเมิดกฎของลับแลแล้ว อัญชันกลับมาถึงบ้าน พอรู้เรื่อง น้ำตาคลอเบ้า เธอนั่งลงข้างคำหนึ่ง มือหนึ่งกุมมือลูก อีกมือลูบหลังเขาเบาๆ พี่คำนึง พี่ทำให้ข้าเจ็บใจนัก ข้าเชื่อใจท่าน แล้วทำไม ผมแค่พูดหลอกลูก ผมไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้ กฎที่นี่คือกฎ ทุกคำพูดมีผล อัญชันลุกขึ้น เดินเข้าไปในครัว หยิบย่ามผ้าใบเก่า แล้วเริ่มจัดอาหารแห้ง เสบียง สมุนไพร และหัวขมิ้นหลายแง่ง นี่คืออะไร คำนึงถามเสียงสั่น ขมิ้นจ้ะ ของขวัญสุดท้ายจากข้า มันคือสิ่งที่มีค่าในดินแดนเรา รุ่งเช้า อัญชันเดินนำคำหนึ่งมาถึงชายป่า เธอหยุดตรงหน้าพุ่มไม้ และชี้ไปยังทางเดินที่ถูกบดบังด้วยเถาวัลย์ ทางนี้คือทางกลับไปยังโลกของเจ้า คุณจะไม่ไปด้วยกันเหรอครับ ข้าไปไม่ได้หรอก ข้าเป็นคนของลับแล แล้วลูกเราล่ะ เขาอยู่ที่นี่ได้ เพราะยังไม่ผิดสัจจะ คำหนึ่งน้ำตาไหลพราก เขาก้มลงจูบที่หน้าผากเธอเบาๆ ขอโทษและขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะ อัญชันยื่นย่ามให้เขา น้ำตาเอ่อเช่นกัน จงระลึกไว้ว่าทุกคำที่เปล่งออกมามีผลเสมอ คำหนึ่งเดินทางจากชายป่าเหมือนคนฝันร้าย สองมือกำย่ามใบเก่าที่อัญชันให้ไว้แน่น ข้างในมีขมิ้นหลายแง่ง เสบียงเล็กน้อย และใจที่แตกสลาย ทางกลับดูยาวไกลกว่าตอนมา หนทางดูวกวน แม้เธอจะชี้ทางให้ แต่เขาก็รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างต้านไว้ไม่ให้เขาเดินออกจากดินแดนนั้นได้ง่ายๆ อัญชัน ผมผิดเอง ผมรู้ แต่ทำไมมันถึงต้องเจ็บขนาดนี้ เขาพูดกับตัวเองเบาๆ เสียงนก เสียงลมในป่า ไม่มีคำตอบ มีเพียงแสงแดดร้อนแรงที่ค่อยๆทอดเงาให้เขาเดินลึกเข้าไปในความว่างเปล่า แต่ด้วยความหนักและความเหนื่อยล้าทำให้คำนึงถือถุงย่ามต่อไปไม่ไหว เขาจึงค่อยๆวางหัวขมิ้นลงตามทางเดินทีละหัว เพื่อลดความหนักของย่ามใบนั้น จนกระทั่งอีก2 วันต่อมา เขาก็ถึงหมู่บ้านแม่คำปอง เฮ้ย นั่นมันไอ้คำนึงไม่ใช่หรอวะ เสียงชายคนหนึ่งร้องขึ้นขณะกำลังตักน้ำที่ลำธาร เอาเอ็งหายไปไหนเป็นเดือนเลยนะ แม่เอ็งร้องไห้จนตาแทบบอด คำนึงยิ้มเจือน ข้ากลับมาแล้วละ่ะ ขอบใจที่ยังจำกันได้ เขารีบเดินขึ้นเนิน เข้าไปบ้านที่คุ้นตา หญิงชราผิวกล้านแดดวิ่งออกมาตรงบันได ลูกคำนึง แม่โผเข้ากอด น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว คำนึงกอดแม่แน่น เขากลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ หายไปไหนมา ทำไมไม่บอก แม่ใจจะขาด หายไปเป็นเดือนนึงเลยนะ คำนึงหยุดนิ่ง ทั้งที่เขาหายไปในเมืองลับแลเป็นหลายปี แต่ทำไมแม่ถึงบอกว่าเขาหายไปแค่เดือนเดียว เขาตอบแม่ว่า ไว้กินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง หลังมื้อเย็น คำนึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง ตั้งแต่หญิงสาวในป่า เมืองลับแล ใบไม้วิเศษ การแต่งงาน การมีลูก และการพูดเท็จเพียงคำเดียว ที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายลง แม่ฟังพลางน้ำตาไหลสะอื้นเบาๆ เอ็งเจออะไรมามากกว่าที่แม่เคยนึกฝันนะลูก แต่แม่ภูมิใจที่เอ็งกล้ายอมรับ แต่ผมเสียดายลูก เมีย และบ้านหลังนั้น แม่ลูบแขนเขาเบาๆ คนเรามันพลาดได้ แต่จำไว้นะลูก คำพูดคือดาบสองคม มันรักษาได้ แต่มันก็ทำลายได้เหมือนกัน ค่ำคืนนั้น ขณะที่คำนึงนั่งมองย่ามอยู่ใต้แสงตะเกียง เขาเอื้อมมือหยิบขมิ้นออกมาแง่งหนึ่ง ที่เหลืออยู่ในย่ามเพียงแง่งเดียว แสงจันทร์กระทบหัวขมิ้น ปรากฏเป็นแสงแวววาว สีทองเรืองรอง แม่ ขมิ้นนี่มันไม่ใช่ขมิ้นธรรมดา เขาเอ่ยเบาๆ แม่ขยับเข้ามาดูใกล้ๆ แล้วถึงกับอ้าปากค้าง นี่มันทองนี่ คำนึงเบิกตาโพลง ขมิ้นในย่ามกลายเป็นทองคำ เขารีบเทออกมา มีทองแท่งเล็กๆ หลายชิ้นอยู่ปะปนกับขมิ้นธรรมดา แม่ ถ้าอย่างนั้นขมิ้นที่เหลือที่ผมทิ้งไปในป่า ก็ต้องเป็น เช้าวันรุ่งขึ้น คำนึงไม่รอช้า รีบกลับไปตามเส้นทางเดิม หวังจะตามเก็บขมิ้นที่เขาเคยโยนทิ้ง เพราะแบกเป้ไม่ไหว เขาเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนถึงบริเวณที่จำได้ว่าเคยทิ้งแง่งขมิ้นไว้ตามทาง แต่สิ่งที่เขาเห็นคือต้นไม้ต้นเล็กๆ ที่ทิ้งอยู่เป็นหย่อมๆ มีใบไม้สีเขียวอ่อน กลิ่นคล้ายขมิ้นจางๆ ไม่จริงอะ มันกลายเป็นต้นไม้ไปหมดแล้ว เขารีบขุดแต่เจอแต่ต้นขึ้น สิ่งที่เจอใต้ดินคือลำขมิ้นธรรมดา สีเหลืองทองสดใส แต่ไม่ใช่ทองคำอีกต่อไป แง่งที่กลายเป็นทอง มีแค่ที่ผมแบกมาถึงบ้านเท่านั้น เขานั่งทรุด เหงื่อท่วมตัว ทั้งเหนื่อยและเสียใจ เพราะความไม่รู้จักอดทน ผมจึงสูญสิ่งที่มีค่าที่สุดไป เย็นวันเดียวกัน คำนึงกลับถึงบ้านด้วยความผิดหวัง แม่ครับ ผมหาไม่เจอเลย เหลือแค่ขมิ้นธรรมดา แม่มองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน เอ็งได้บทเรียนแล้วใช่ไหมลูก คำหนึ่งพยักหน้า ได้แล้วครับแม่ เขานั่งลงหน้าระเบียง สายตามองฟ้า คิดถึงรอยยิ้มของอัญชัน เสียงหัวเราะของลูก และเมืองที่สงบงามอย่างลับแล ผมอยากกลับไป แม่คิดว่าผมจะหาทางกลับไปได้อีกไหม แม่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบช้าๆ บางประตูเมื่อปิดแล้วก็อาจไม่มีวันเปิดอีก ลูกอาจต้องใช้ชีวิตต่อจากนี้กับสิ่งที่มีอยู่ และสิ่งที่เสียไปเพื่อเป็นบทเรียน ตลอดหลายสัปดาห์ต่อมา คำหนึ่งพยายามเดินตามเส้นทางเก่าอีกหลายรอบ เขานำใบไม้จากป่ามาวางไว้ตามจุดต่างๆ หวังว่าจะเจอหญิงสาวอีก หวังจะเห็นม่านหมอก หรือแม้แต่กลิ่นหอมจางๆ แต่ไม่มีอะไรเลย ป่าก็เป็นแค่ป่า ทางเก่ากลายเป็นพงรก วันหนึ่ง เขาเดินอยู่ใต้ต้นจำปา ดอกสีเหลืองร่วงลงข้างกาย เขาหลับตา สูดกลิ่นหอม และบ่นพึมพำเบาๆ ขอบคุณนะสำหรับบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ แม้ไม่มีวันที่จะกลับไปได้อีก เวลาผ่านไปเกือบเดือน หลังจากคำนึงกลับมาบ้าน เขากลายเป็นคนเงียบขรึมขึ้นมาก ไม่ค่อยออกไปตลาด ไม่เข้าร่วมวงเสวนากับใครเหมือนแต่ก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือสายตา ไม่ใช่แววตาของความฝันลมๆแล้งๆ เหมือนหนุ่มทั่วไป แต่เป็นแววตาของชายที่เคยผ่านดินแดนที่ไม่อาจย้อนคืน เขาเก็บทองที่ได้จากขมิ้นไว้ ไม่แตะต้องแม้แต่ชิ้นเดียว แม่ครับ ทองนี่ผมไม่กล้าใช้เลยครับ คำหนึ่งพูดในเช้าวันหนึ่ง ขณะช่วยแม่หุงข้าวอยู่หลังบ้าน ทำไมล่ะลูก มันคือความทรงจำ มันมีค่ามากกว่าความรวย แม่พยักหน้าเบาๆ ดีแล้วล่ะลูก ทองนั่นมันจะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าเอ็งยังจมอยู่กับความผิดพลาดที่ผ่านมา วันหนึ่ง ขณะที่คำนึงเดินไปช่วยงานวัดกับชาวบ้าน เขาได้ยินเสียงพระชรารูปหนึ่ง กล่าวธรรมอยู่ใต้ต้นโพ วาจาสัตย์นั่นสำคัญยิ่ง ไม่ใช่แค่คำพูดที่ตรงไปตรงมา แต่มันคือคำมั่นที่ผูกพันด้วยใจของผู้พูด คำหนึ่งนิ่งงันข่มใจให้สงบ หลวงพ่อกล่าวต่อด้วยเสียงนุ่ม แม้เราจะผิดพลั้งไปบ้างในอดีต แต่หากสำนึกได้และตั้งใจแน่วแน่ในปัจจุบัน เมล็ดแห่งคุณธรรมย่อมงอกงามใหม่ได้เสมอ หลังเทศน์จบ เขาเดินเข้าไปกราบหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ ถ้าคนคนหนึ่งเคยทำผิดคำพูด แต่กลับตัวได้จริงๆ เขาจะมีโอกาสกลับไปสู่ความสุขเหมือนเดิมได้ไหมครับ หลวงพ่อมองหน้าเขานิ่ง เจ้าคงไม่ได้ถามถึงคนอื่นหรอกกระมัง คำนึงหลบตา ผมเคยพูดโกหกเล็กๆกับลูกครับ แล้วสูญเสียทั้งครอบครัว เพราะมัน คำโกหกไม่เคยเล็ก หากทำลายความไว้วางใจของใครบางคนได้ แต่หากเจ้ารู้แล้วและตั้งใจจะไม่ทำอีก เจ้าก็ยังมีโอกาสเสมอ เพียงแต่ไม่ใช่กับคนเดิมหรือที่เดิม หลังจากนั้นคำนึงเริ่มปรับตัวใหม่ เขาใช้เวลาช่วงเย็นสอนหนังสือเด็กในหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องเมืองลับแลให้เด็กๆฟังในมุมของนิทาน ที่นั่นไม่มีผู้ชายเลยนะ เพราะผู้ชายส่วนมากโกหกเลยถูกขับออกมา เด็กหญิงคนหนึ่งยกมือถาม ลุงเคยไปจริงๆเหรอจ๊ะ อืม ลุงเคยไป แต่ก็กลับมาเพราะพูดโกหกแค่คำเดียว เด็กชายคนหนึ่งถาม แล้วลุงเสียใจไหมครับ คำนึงยิ้มเศร้า เสียใจมาก แต่ถ้าลุงนั่งเสียใจอยู่ทุกวัน ก็อาจไม่มีโอกาสได้เล่าให้พวกหนูฟังวันนี้ เด็กๆเงียบไปชั่วครู่ แล้วเด็กหญิงก็พูดว่า หนูจะไม่โกหกแม่อีกแล้วค่ะ หลายคนในหมู่บ้านเริ่มมองคำนึงในแง่ดี มีคนมาจ้างเขาสานสุ่มไก่ ทำรั้วไม้ไผ่ และจ้างให้ช่วยดูแลไร่ เพราะรู้ว่าเขาทำงานละเอียดและพูดจาตรงมีความซื่อสัตย์ วันหนึ่ง นายกำจรเจ้าของร้านขายของในหมู่บ้านเดินเข้ามาหา เฮ้ย ไอ้คำนึง เอ็งสนใจจะมาช่วยข้าคุมโกดังไหมวะ ข้าต้องการคนซื่อๆ ดูของไม่รั่วไหล คำนึงเบิกตากว้างเล็กน้อย ให้ผมเหรอครับ เออ ข้าเห็นเอ็งเปลี่ยนไปเยอะ เอ็งไม่ใช่ไอ้หนุ่มเพ้อฝันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ข้าชอบคนรักษาคำพูด คำนึงยิ้มรับ ได้ ได้ครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ คืนนั้นเขานั่งอยู่หน้าบ้าน มองดวงจันทร์กลมโตที่ลอยสูง แม่เดินออกมานั่งข้างๆ พร้อมถือผ้าคลุมให้ หนาวหรือเปล่าลูก ไม่ครับแม่ ผมแค่รู้สึกคิดถึงเมืองลับแล คิดถึงอัญชัน และลูกชายของผม ถ้าเอ็งมีโอกาสได้กลับไปอีก เอ็งจะเลือกพูดความจริง แม้ลูกเอ็งยังจะร้องไห้อยู่หรือเปล่า คำหนึ่งนิ่งไปนานก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมจะกอดเขาแน่นๆ และบอกว่าแม่จะกลับมาเร็วๆนี้ แทนคำว่าแม่มาแล้ว คำเดียวที่ผมพูดไปวันนั้น มันเปลี่ยนชีวิตผมทั้งชีวิต แม่ยิ้มบางๆ แม่ภูมิใจในลูกนะ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังพรวนดินอยู่หลังบ้าน เขาได้ยินเสียงหญิงสาวเรียกชื่อเขาจากทางถนนหน้าบ้าน คุณคำนึง คุณคำนึงใช่ไหมคะ เขาหันไปเห็นหญิงสาวแต่งตัวดี พาเด็กชายคนหนึ่งเดินมาด้วย สีหน้าเหมือนคนลังเล ครับ ผมคำนึงครับ หญิงสาวค่อยๆยื่นจดหมายให้ ดิฉันมาจากเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ มีคนฝากจดหมายให้ส่งถึงคุณโดยเฉพาะ เขารับมา เปิดออกช้าๆ ใจเต้นรัว ถึงคำนึง ลูกชายของเราโตแล้ว เขาชอบฟังเรื่องขมิ้น ชอบกลิ่นจำปา และอยากรู้ว่าพ่อของเขาเป็นใคร ข้าขอโทษที่เคยตัดสินใจเร็วไป ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะเติบโตได้มากเพียงนี้ในโลกนอก หากวันหนึ่งเจ้าได้อ่านจดหมายฉบับนี้ โปรดรู้ไว้ว่าแม้เจ้าจะกลับมาเมืองลับแลไม่ได้อีก แต่ใจของข้าจะเปิดรับเจ้าเสมอ อัญชัน คำหนึ่งน้ำตาร่วงเงียบๆ เด็กชายที่มากับผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ คุณลุงครับ คุณลุงชื่อคำนึงเหรอครับ ใช่จ้ะ แล้วหนูล่ะ ชื่ออะไร ผมชื่อนรินทร์ครับ แม่บอกว่าพ่อชื่อคำนึง คือคุณลุงใช่ไหมครับ คำนึงก้มลงคุกเข่าหน้าลูกชายเขา น้ำตาคลอ ใช่ พ่อเอง วันต่อมาคำนึงพานรินทร์เดินดูสวนขมิ้นหลังบ้าน เด็กชายยิ้มร่า พ่อครับ พ่อปลูกขมิ้นทำไมเยอะแยะเลยครับ พ่อเคยทิ้งขมิ้นพวกนี้ เพราะคิดว่ามันไม่มีค่า แต่จริงๆ มันคือทองคำ คำนึงกล่าว จริงเหรอครับพ่อ จริงจ้ะลูก ไม่ใช่เพราะมันเปลี่ยนเป็นทอง แต่เพราะคนที่ให้มันมา เป็นคนที่พ่อรักที่สุดในชีวิต นรินทร์ก้มลงดูต้นกล้าขมิ้นที่ขึ้นเรียงเป็นแถว ใบอ่อนกำลังชูช่อเหมือนเด็กๆ พ่อครับ ถ้าหนูทำผิด หนูต้องถูกไล่ออกจากเมืองเหมือนพ่อไหม คำหนึ่งยิ้ม ไม่หรอกจ้ะลูก พ่อจะสอนหนูให้รู้จักรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่หนีความผิด ป่าลับแล ยังคงอยู่ตรงนั้น เหมือนเดิม เงียบสงบ และดูเหมือนไม่มีใครเข้าถึงได้ แต่คำนึงไม่เคยพยายามจะกลับเข้าไปอีก เขารู้ดีว่าบางสถานที่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนคนให้ดีขึ้น ไม่ใช่ให้คนอยู่อย่างถาวร เขาเดินถือย่ามขึ้นดอยอีกครั้ง คราวนี้พานรินทร์ไปด้วย ตรงนี้แหละลูก ครั้งหนึ่งพ่อเคยเดินผ่านม่านหมอก เข้าไปเจอเมืองที่ไม่มีผู้ชายเลย แล้วพ่อออกมาทำไมล่ะครับ คำนึงยิ้ม เพราะพ่อพูดเท็จแค่คำเดียว พ่อครับ ผมจะไม่พูดเท็จเลยครับ เขาลูบหัวลูกเบาๆ ถ้าหนูรักษาคำพูดได้ หนูจะสร้างลับแลที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องรอให้เดินหลงป่าไปหามันหรอก บางประตูเมื่อปิดลงแล้วย่อมไม่มีวันเปิดอีก แต่คนที่เคยผ่านประตูนั้นย่อมเปลี่ยนไปตลอดกาล คำพูดแม้เพียงคำเดียวอาจไม่มีน้ำหนัก แต่เมื่อมันผิด มันอาจหนักเกินจะชดใช้ด้วยเวลา ทองคำอาจได้จากโชค แต่ใจที่สัตย์ซื่อต้องสร้างจากบทเรียน และสุดท้าย ลูกที่เติบโตด้วยเรื่องเล่าขานของพ่อ เขาจะไม่เดินหลงทางเหมือนเดิมอีก